วัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาผัดสปาเกตตี้กุ้งค่ะ ให้เด็กๆกินนะ เด็กๆชอบ เมนวิลลีน่าชอบ อันนี้ก็เป็นเนย ส่วนนี้ก็เป็นสปาเกตตี้ที่ต้มเสร็จแล้วนะคะ เทลงไปเลย เทลงไปเลย อืม กลิ่นเนยให้เด็กๆ หอมอร่อย ใส่ซอสมะเขือเทศลงไปแบบบดนะคะ แล้วก็เป็นซอสซูเรียแบบเข้ม ใส่ลงไปเลย ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไป หรือจะใส่น้ำตาลทรายอะไรก็ได้นะคะ นี่ใส่น้ำตาลมะพร้าว หลังจากนั้นเราก็ใส่กุ้งลงไปเลยค่ะ นี่แกะกุ้งไว้ให้เด็กๆแล้ว อืม ถ้าใส่พริกไทยน้ำเนี่ยเม็ดพริกไทยทั้งสีแซ่บเนาะ แต่นี่ทำสำหรับเด็ก นี่ ปิดไฟเลยค่ะ ปิดไฟเลย น่ากินไหมคะ เดี๋ยวเราจะมาตักใส่จานนะคะ นี่ค่ะ น่ากินไหมคะ สปาเกตตี้ผัดกุ้ง น่ากินไหม ใส่ซอสมะเขือเทศนะคะ เดี๋ยวเราจะเอา แต่งหน้า ให้ท่านผู้ชมดูอาจจะ อันนี้แค่แต่งจานจ้า ประมาณนี้ สปาเกตตี้ผัดกุ้งค่ะ ใส่ซอสมะเขือเทศแบบบ้านๆนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะตัก แยกให้เด็กๆทานค่ะ น่ากินไหมคะ เดี๋ยวเรามากินกัน ให้เด็กๆทานนะคะ บ๊ายบาย